Healthy101 9 ข้อที่ทุกคนควรรู้ ถ้าสมมติว่าอยากเริ่มต้นมีสุขภาพที่ดีเนี่ย เราควรเริ่มต้นยังไงดีคะ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับปลา healthydiarywithme แล้วนะคะ วันนี้นะคะปาจะมาชวนคุยกันในหัวข้อ ถ้าสมมติว่าเราอยากจะเริ่ม healthy เนี่ยเราเริ่มยังไงกันดีคะโดยเราจะพูดถึงทั้งโภชนาการนะคะ ก็คือพวกด้านอาหาร และก็การออกกำลังกายค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ก่อนอื่นนะคะก็ต้องเริ่มจากอาหารก่อนค่ะทุกคน อย่างที่เด็กๆเราเคยเรียนกันมาเลยนะคะ ว่าจริงๆแล้วอาหารเนี่ยมีทั้ง 5 หมู่นะคะ ก็คือคาร์โบไฮเดรตโปรตีน ไขมัน วิตามิน และก็เกลือแร่ใช่ไหมคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยหลายๆคนเนี่ยพอโตขึ้นเนี่ยอาจจะหลงลืมบางหมู่ไปนะคะ วันนี้เราก็จะมาเริ่มง่ายๆกันนะคะ อย่างคาร์โบไฮเดรตอะค่ะ ปกติแล้วก็จะพบได้ในพวกข้าวมันเผือกต่างๆใช่ไหมคะ โดยถ้าสมมติว่าเราอยากเปลี่ยนให้มัน healthy มากยิ่งขึ้นเนี่ย เราอาจจะเลือกเป็นพวก carb เชิงซ้อนค่ะ carb เชิงซ้อนหรือว่า complex carb โดย complex carb นะคะ พบได้ในข้าวกล้อง ฟักทอง ผักผลไม้นะคะข้าวโอ๊ต รวมไปถึงพวกแป้งโฮลวีตต่างๆค่ะ carb เชิงเดี่ยวเนี่ยก็จะเป็นพวกแป้งพาสต้า แป้งต่างๆ ข้าวสวยอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้ว carb เชิงซ้อนดียังไงนะคะ carb เชิงซ้อนเนี่ยมันไม่ได้ผ่านขบวนการแปรรูปมาค่ะทำให้มันย่อยช้า อิ่มนาน มีไฟเบอร์สูงนะคะ แล้วก็ดีต่อร่างกายค่ะ พอมันดูดซึมช้าเนี่ยมันก็จะได้ประโยชน์หลังในการดูดซึมเนี่ยค่อนข้างมากค่ะส่วนถ้าสมมติว่าเป็นพวก carb เชิงเดี่ยวเนี่ยด้วยความที่มันถูกการแปรรูปมาเยอะแล้วนะคะ พอมันเปลี่ยนมาเป็นพลังงานเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนค่อนข้างไวทำให้พวกประโยชน์แล้วก็วิตามินของมันเนี่ยสูญสลายไปตั้งแต่ตอนแปรรูปเนาะแล้วก็พอมันเปลี่ยนเป็นพลังงานไวเนี่ยร่างกายก็จะไปใช้ได้ไวค่ะ แต่ไม่ได้หมายถึง carb เชิงเดี่ยวไม่ดีนะคะ ก็ดีค่ะ แต่ว่าถ้าเลือกเป็น carb เชิงซ้อนเนี่ยก็จะดีกว่าค่ะ และหมู่ที่2นะคะที่จะพูดถึงในวันนี้ก็คือโปรตีนค่ะ ซึ่งโปรตีนเนี่ยก็จะพบได้ในเนื้อสัตว์ต่างๆใช่ไหมคะ แต่ปาจะมาโฟกัสที่ lean protein ค่ะ lean protein ก็คือเนื้อสัตว์ที่ไม่ค่อยมีมันผสมอยู่นะคะ ก็จะพบได้ในอกไก่ สันในไก่ สันในหมู ปลา ไข่ขาว กุ้ง ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ lean protein เนี่ยก็จะมีโปรตีนที่ค่อนข้างสูงนะคะ เหมาะแก่การสร้างกล้ามเนื้อนะคะ ถ้าสมมติว่าใครที่เป็นคนออกกำลังกายเนี่ยอาจจะต้องกินโปรตีนเยอะนิดนึงนะคะ และ3นะคะ ไขมันดีค่ะ ไขมันดีนะคะพบได้ในน้ำมันรำข้าว น้ำมันอะโวคาโดนะคะ พบได้อะโวคาโด รวมไปถึงพวกปลาทะเลน้ำลึกนะคะ อย่างเช่นปลาแซลมอนค่ะ หมู่ที่4และหมู่ที่5นะคะ ก็คือวิตามินและก็เกลือแร่นะคะ ส่วนมากก็จะพบได้ในพวกผักแล้วก็ผลไม้ค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ เราก็ควรจะกินทุกอย่างนะคะ ให้สมดุลแล้วก็ balance กันใน 1 วันนะคะ ทุกคน พยายามกินให้ครบ 5 หมู่ทุกมื้อนะคะ ต่อไปค่ะ พอเป็นเรื่องอาหารเรื่องแรกแล้วเนี่ย อันที่2ก็คือน้ำนะคะ ซึ่งร่างกายของเราเนี่ยมีน้ำเป็นส่วนประกอบถึง 60-70% เลยนะคะทุกคน ดังนั้นในการทำฟังก์ชันต่างๆของร่างกายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสมองหรือว่าร่างกายเองเนี่ย เขาก็จะต้องใช้น้ำนะคะในการทำ เรานะคะจึงควรดื่มน้ำให้ได้วันละ 2-3 ลิตรนะคะทุกคนและจริงๆอ่ะในพวกอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็จะมีวิธีการคำนวณอยู่นะคะทุกคนสามารถลองไป search ได้นะคะว่าถ้าเราน้ำหนักตัวเท่านี้เราควรดื่มน้ำประมาณกี่ลิตรนะคะยังไงนะคะก็ฝากให้ทุกคนจิบน้ำบ่อยๆนะคะเน้นไม่กินทีละเยอะๆนะคะให้จิบน้ำบ่อยๆแล้วก็ถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็อยากให้จิบหลังตื่นนอนนะคะเพราะมันจะช่วยพวกระบบขับถ่ายได้ดีค่ะและข้อที่3นะคะไม่พูดถึงคงไม่ได้ก็คือการนอนค่ะพฤติกรรมการนอนเนี่ยค่อนข้างส่งผลต่อทั้งวันของเรานะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเขาแนะนำนะคะให้นอนเกิน 6 ชั่วโมงขึ้นไปนะคะควรนอนประมาณ 6-8 ชั่วโมงนะคะทุกคนเพื่อให้ร่างกายเนี่ยได้พักผ่อนอย่างเต็มอิ่มแล้วก็ฟื้นฟูตัวเองนะคะมีการหลั่งฮอร์โมนที่ควรจะหลั่งนะคะทำให้ร่างกายเนี่ยตื่นขึ้นมาอย่างสดชื่นนะคะแล้วก็เริ่มวันใหม่ได้ดีค่ะและข้อที่ 4 ค่ะทีนี้เราจะเริ่มมาที่ activity ในชีวิตประจำวันมากยิ่งขึ้นนะคะก็คืออยากให้ทุกคนขยับตัวบ่อยๆนะคะถ้าระหว่างวันของเราเนี่ยมีการขยับตัวยิ่งมากยิ่งดีค่ะ มันมีวิจัยอยู่นะคะว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยถ้าเขาเดินประมาณวันละ 19,000 หรือเฉลี่ยประมาณ 8 กิโลกว่าเนี่ยร่างกายสุขภาพก็จะแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะคะยังไงก็แนะนำให้ลองขยับตัวเยอะๆขึ้นนะคะ หรือข้อที่ 5 ค่ะถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้ลองออกกำลังกายนะคะ ซึ่งออกกำลังกายเนี่ยจะแบ่งออกเป็น 2 แบบนะคะก็คือเป็น weight training นะคะก็คือการใช้ overload นะคะเพื่อเสริมสร้างกล้ามเนื้อในร่างกายค่ะและการ cardio นะคะเป็นการทำให้หัวใจเต้นเร็วนะคะฝึกให้ระบบหายใจและปอดของเราเนี่ยแข็งแรงนะคะเราควรออกกำลังกายทั้ง weight training ควบคู่กับการ cardio นะคะก็แนะนำให้ออกกำลังกายอาทิตย์ละ 3-4 ครั้งต่อสัปดาห์นะคะและข้อที่ 5 นะคะทุกคนเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าทำไปเรื่อยๆเป็นไลฟ์สไตล์ใช่ไหมคะแต่อย่างปาเนี่ยปาคิดว่าการที่เรามี goal เล็กๆให้กับตัวเองนะคะเป็นการ set goal เนี่ยจะทำให้เราไปสู่เป้าหมายได้ชัดมากยิ่งขึ้นนะคะซึ่ง goal ที่เราเซตเนี่ยอาจจะมีการวัดผลที่ง่ายนะคะอย่างเช่นการใช้ผลตรวจสุขภาพหรือหลายๆคนนะคะอาจจะมีหุ่นที่อยากได้เนาะก็ลองเช็คดูว่าไขมันเราลดลงไหมกล้ามเนื้อเราเพิ่มขึ้นไหมหรือว่า performance ในการออกกำลังกายเราดีขึ้นไหมนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยพวกสุขภาพเนี่ยมันจะค่อนข้างเช็คได้ยากใช่ไหมคะบางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้ไปตรวจเลือดตรวจนู่นตรวจนี่กันบ่อยๆแต่ปารู้สึกว่าจริงๆการที่เรามี goal แล้วก็มี standard อะไรสักอย่างที่เราเช็คได้เนี่ยมันก็จะทำให้เราเห็นผลลัพธ์แล้วก็มีกำลังใจในการทำมากยิ่งขึ้นค่ะข้อที่7นะคะก็คือความมีวินัยนะคะเพราะว่าวินัยเนี่ยเป็นสิ่งที่จะทำให้เราทำสิ่งนั้นต่อไปแม้ว่าเราจะไม่อยากทำนะคะบางวันเนี่ยรู้สึกว่าอยากกินอาหารที่แบบเป็นพวกมันๆทอดๆนะคะ อยากกินพิซซ่าอะไรอย่างงี้ซึ่งปาไม่ได้บอกว่ากินไม่ได้นะคะคือมันกินได้แต่ว่าเราไม่สามารถทำอย่างนั้นได้ทุกวันนะคะเพราะฉะนั้นการมีวินัยเนี่ยก็จะทำให้เราลุกขึ้นมาออกกำลังกายได้แม้กระทั่งวันที่เราไม่อยากออกนะคะหรือทำให้เราเข้านอนเร็วมากยิ่งขึ้นในวันที่เรารู้สึกว่าโอ๊ยวันนี้อยากเล่นโทรศัพท์อยู่เลยตี 3แล้วก็ไม่ยอมนอนอยากดูซีรีส์ต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ปาว่าวินัยเป็นอีกข้อหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยค่ะและข้อสุดท้ายที่ทุกคนต้องรู้นะคะก็คือ everything take time นะคะทุกอย่างใช้เวลาในการทำค่ะไม่ว่าจะเป็นการที่อยากจะมีสุขภาพที่ดีนะคะอยากมีหุ่นที่ดีหรือการทำอะไรก็ตามค่ะทุกๆอย่างเนี่ยมันใช้เวลานะคะเพราะฉะนั้นก็ใจเย็นๆให้เวลาตัวเองหน่อยนะคะค่อยๆทำไปเรื่อยๆแล้วทุกคนก็จะเห็นผลค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข้อที่เราพูดถึงวันนี้เชื่อว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะแล้วก็จะช่วยให้ทุกคนเนี่ยไปถึงโกที่ทุกคนตั้งไว้ได้แน่นอนค่ะอยากให้ทุกคนนะคะโฟกัสที่การมีสุขภาพที่ดีมีร่างกายที่แข็งแรงนะคะมากกว่าการที่อยากมีหุ่นที่ดีอยากผอมอยากลด5กิโลอะไรแบบนี้นะคะเพราะว่าจริงๆแล้วการดูแลสุขภาพเนี่ยค่ะมันคือการปรับไลฟ์สไตล์อย่างหนึ่งนะคะการที่เรามีไลฟ์สไตล์ที่ดีเนี่ยมันก็จะส่งผลต่ออนาคตนะคะทำให้เราลดโอกาสในการเป็นโรคเรื้อรังต่างๆไม่ว่าจะเป็นพวกโรคเบาหวานความดันไขมันในอนาคตนะคะแล้วก็การที่เรามีสุขภาพที่ดีแข็งแรงเนี่ยเราก็จะอายุยืนด้วยค่ะวันนี้ปาก็ฝากไว้ประมาณนี้นะคะหวังว่า trick เล็กๆที่ปานำมาฝากวันนี้จะเป็นประโยชน์เนาะสำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์ในวันนี้นะคะก็อย่าลืมฝากกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้ปาด้วยนะคะถ้าสมมติว่ารู้สึกว่าคอนเทนต์นี้มันมีประโยชน์เนี่ยก็อย่าลืมส่งต่อให้เพื่อนๆที่ควรจะรู้เรื่องนี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ปา Healthy Diary with me ลาไปก่อนนะคะใครมีคอมเมนต์อะไรอยากแนะนำเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมกันมาได้เลยนะคะเผื่อแชร์กันค่ะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย